คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตอยู่ดีๆก็เริ่มพัง ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด โอกาสที่เคยเข้ามาหายไปทีละอย่าง คนที่เคยอยู่เริ่มเดินจากไปแบบไม่มีเหตุผล และทุกอย่างรอบตัวเหมือนพลังมืดที่มองไม่เห็นกำลังบีบให้คุณเปลี่ยนอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่ความบังเอิญ และไม่ใช่โชคร้ายที่เกิดขึ้นสุ่มๆ แต่มันคือ test from the universe แนวคิดที่เนวิล กอดดาร์ดและรอนดาเบิร์นกล่าวถึง ว่าจักรวาลจะทดสอบแรงสั่นสะเทือนของเราก่อนเสมอ ว่าเรามั่นคงพอจะรับสิ่งที่เราขอหรือไม่ ก่อนที่ชีวิตจะพาเราไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ จักรวาลมักจะไม่ให้ของขวัญก่อน แต่มักจะทดสอบหัวใจก่อนเสมอ ทุกเส้นทางการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากความง่ายดาย แต่มักเริ่มจากความไม่เข้าใจ ความสับสน ความรู้สึกว่า แล้วทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน แต่เบื้องหลังพายุที่ซัดเข้ามา คือกลไกของ divine timing ที่ดีพักโชปราเคยบอกว่า สิ่งต่างๆ จะเกิดขึ้นในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ แม้ว่าจะไม่ใช่เวลาที่เราคิดว่าใช่ เบื้องหลังทุกพายุคือจังหวะศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลไม่ได้วัดว่าเราจะสำเร็จไหมจากวันที่ทุกอย่างราบรื่น แต่จักรวาลวัดในวันที่คุณไม่มีหลักยึด และคุณยังเชื่ออยู่ไหม วันที่คุณมองไม่เห็นแสง แต่คุณยังเดินต่อได้ไหม นั่นแหละคือบททดสอบที่แท้จริง และนี่คือห้าเหตุการณ์ที่มักเกิดขึ้นเสมอ ก่อนที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าคุณกำลังเจอสิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งถอย เพราะคุณอาจอยู่ในสนามทดสอบของจักรวาลแล้ว หนึ่ง เหตุการณ์แรกคือการที่พื้นดินเก่าที่คุณยืนอยู่ เริ่มสั่นสะเทือนอย่างไม่มีเหตุผล มันอาจไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โตในทันที แต่มันเริ่มจากความรู้สึกเล็กๆที่บอกว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว งานที่คุณเคยทำด้วยความเคยชิน เริ่มรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มเหมือนเมื่อก่อน ความสัมพันธ์ที่คุณเคยมั่นใจ เริ่มมีรอยร้าวบางๆที่คุณปฏิเสธไม่ได้ กิจวัตรประจำวันที่เคยทำให้รู้สึกปลอดภัย กลับกลายเป็นกรงที่ค่อยๆรัดแน่นขึ้นทุกวัน นี่คือสัญญาณของ Old Foundations are shaking พื้นฐานเดิมที่เคยรองรับชีวิตคุณกำลังสั่นคลอนภายใต้แรงสั่นจากจักรวาล ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรผิด แต่เพราะเส้นทางชีวิตของคุณกำลังจะขยับระดับ ลองนึกภาพ คุณยืนอยู่บนพื้นแผ่นดินที่เคยเรียบสงบมานาน แล้ววันหนึ่งมันเริ่มมีแรงสั่นเบาๆใต้เท้า ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจ คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงหาย แต่จักรวาลไม่ต้องการให้คุณอยู่ที่เดิมอีกแล้ว แรงสั่นจึงค่อยๆเพิ่มขึ้น จนคุณไม่สามารถแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกได้อีกต่อไป นี่คือ Cosmic Push แรงกระตุ้นจากจักรวาลที่บังคับให้คุณตื่นจากพื้นที่ปลอดภัยเก่าๆ มันไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการปลุกให้คุณไม่หลับไหลอยู่ในความเคยชิน ในคำสอนของเวนเดเยอร์เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณถูกบังคับให้ออกจากเขตปลอดภัย มันไม่ใช่จักรวาลที่โหดร้าย แต่มันคือจักรวาลที่กำลังเตรียมคุณให้เติบโต ความสั่นคลอนไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อเปิดประตูให้คุณเดินออกจากกรงที่คุณไม่รู้ตัวว่าขังตัวเองไว้ และเมื่อประตูเริ่มเปิด คุณจะได้ยินเสียงเล็กๆข้างในกระซิบว่า ถึงเวลาแล้ว อย่ากลัวเมื่อสิ่งที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอน เพราะนี่ไม่ใช่สัญญาณของความพังทลาย แต่มันคือขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง และถ้าคุณฟังอย่างเงียบๆ คุณจะรู้ว่าทุกแรงสั่นที่เกิดขึ้นตอนนี้ ไม่ได้พยายามผลักคุณออก แต่มันกำลังเรียกคุณกลับสู่เส้นทางใหม่ที่รอคุณอยู่เสมอ สอง หลังจากพื้นดินเก่าเริ่มสั่นคลอน บททดสอบต่อไปของจักรวาลมักมาในรูปแบบที่ลึกกว่า ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงภายนอกอย่างเดียว แต่เป็นการพรากบางสิ่งที่ฝังแน่นในหัวใจเราออกไปอย่างเงียบๆ คนที่คุณรักอาจเริ่มห่างออกไปโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน บางครั้งไม่ใช่การทะเลาะ ไม่ใช่ความผิดของใคร แต่มันคือการที่เส้นทางของคุณกับเขาเริ่มเดินไปคนละทิศ โอกาสที่คุณเฝ้ารอเหมือนถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ จนคุณเริ่มสงสัยว่ามันยังเป็นของฉันอยู่ไหม หรือบางสิ่งที่คุณเคยเชื่อว่าขาดไม่ได้ จู่ๆก็หายไปแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนมือที่เคยจับไว้แน่น ถูกค่อยๆคลายออก โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว นี่ไม่ใช่จักรวาลที่กำลังลงโทษคุณ แต่มันคือ divine recalibration การปรับสมดุลแบบศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลจัดระเบียบพลังงานใหม่ทั้งหมด เพื่อลบสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางข้างหน้าให้ออกไปอย่างนุ่มนวลแต่เฉียบคม Spiritual Teachers หลายท่าน เช่นซัตคุรุ และเอ็กฮาร์ต โทเล่ เคยกล่าวว่า เมื่อบางสิ่งหรือบางคนจากไปโดยไม่มีเหตุผล อย่าไล่ตาม จักรวาลกำลังจัดระเบียบเส้นทางชีวิตของคุณใหม่ จักรวาลรู้ว่าเรามักไม่กล้าตัดอะไรด้วยตัวเอง เพราะเราผูกพัน เรากลัวการสูญเสีย เรากลัวความว่างเปล่า ดังนั้นจักรวาลจึงถอนรากบางอย่างออกแทนเรา ช้าๆ เงียบๆ แต่เด็ดขาด เพราะบางสิ่งที่หมดวาระแล้ว ไม่สามารถพาเราไปยังเส้นทางใหม่ได้อีก และใช่ มันเจ็บ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตารางชีวิต แต่มันคือการเปลี่ยนสนามพลังงานทั้งหมดของเรา เหมือนการถอนเส้นใยที่เคยพันธนาการจิตใจออกทีละเส้น แต่ในความเจ็บนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ จักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่ เพื่อให้ของใหม่ที่ตรงกับพลังของคุณในตอนนี้ได้มีที่ยืน บางครั้งสิ่งที่หายไปไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควร แต่เพราะพลังของคุณเติบโตเกินกรอบเดิมแล้ว และจักรวาลรู้ว่าถ้ายังเก็บสิ่งเดิมไว้ คุณจะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เต็มที่ ดังนั้นเมื่อบางสิ่งหายไป อย่าเพิ่งรีบเติมเต็มความว่างนั้นด้วยความกลัว อย่าพยายามดึงสิ่งที่กำลังจากไปกลับมา เพราะถ้าคุณฟังอย่างสงบ คุณจะได้ยินเสียงกระซิบของจักรวาลว่า trust the recalibration จงเชื่อในกระบวนการปรับสมดุลนี้ ทุกการจากลาไม่ว่าจะเป็นคน โอกาส หรือสิ่งที่คุณเคยยึด ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเคลียร์เวทีให้เรื่องราวใหม่ได้เริ่มต้น สาม เหตุการณ์ซ้ำๆที่บีบให้เปลี่ยน คุณเคยไหมคะ ที่สถานการณ์บางอย่างในชีวิตเกิดซ้ำเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคน เปลี่ยนที่อยู่ แต่สุดท้ายเรื่องเดิมกลับตามมาหลอกหลอนในรูปแบบใหม่ เหมือนจักรวาลตั้งใจเขียนบทเดิมซ้ำๆจนคุณหนีไม่พ้น เจอคนแบบเดิมซ้ำๆ แค่เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนฉาก ปัญหาเดิมที่คุณคิดว่าจบไปแล้ว กลับโผล่มาในรูปแบบใหม่ โอกาสที่คุณอยากได้ วนมาแล้ววนไป เพราะคุณตอบสนองมันเหมือนเดิมทุกครั้ง นี่ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือ karmic loop วงจรพลังงานที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย เป็นวงกลมที่คุณเดินอยู่ข้างในโดยไม่รู้ตัว จนกว่าคุณจะเลือกใหม่ คาร์ล จุงนักจิตวิทยาระดับโลกเคยกล่าวไว้ว่า ตราบใดที่คุณยังไม่ทำสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกให้ตระหนักรู้ มันจะควบคุมชีวิตคุณ และคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา จักรวาลทดสอบคุณด้วย pattern รูปแบบชีวิตที่ซ้ำ เพราะจักรวาลรู้ว่าคุณจะไม่เปลี่ยน ถ้าคุณยังไม่เห็นมันชัดเจน ดังนั้นมันจึงทำซ้ำ ชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนครูที่ยื่นข้อสอบเดิมให้คุณเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะตอบถูก ให้คุณลองสังเกต เหตุการณ์ซ้ำๆ มักมาพร้อมความรู้สึกเดิม เช่น ความผิดหวังแบบเดิม ความเจ็บแบบเดิม ความโกรธแบบเดิม นั่นแหละคือจุดที่คุณยังไม่ได้ปลดล็อก นี่คือช่วงที่จักรวาลพูดเสียงดังว่า คุณพร้อมจะเลือกใหม่หรือยัง และถ้าคุณยังตอบเหมือนเดิม จักรวาลก็จะพาคุณเข้าสู่รอบถัดไปของ karmic loop แต่ถ้าคุณเปลี่ยนการตอบสนองแม้เพียงเล็กน้อย คลื่นพลังทั้งหมดจะเปลี่ยนทันที ประตูใหม่จะเปิดในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด ในคำสอนของพุทธและฮินดู คาร์มาไม่ใช่การลงโทษ แต่คือบทเรียนที่จะวนกลับมาจนกว่าจะถูกเข้าใจ ส่วนในจิตวิทยา แนวคิดแบบจุงเจี้ยนเรียกว่า Shadow Pattern รูปแบบในเงามืดของจิตใจที่จะปรากฏซ้ำในชีวิต จนกว่าเราจะยอมมองตรงๆ และโอบรับมัน นี่แหละคือจุดที่จักรวาลบีบให้คุณตื่นจากความเคยชิน ไม่ใช่เพื่อทำร้ายคุณ แต่เพื่อให้คุณเป็นผู้สร้างชีวิต แทนที่จะเป็นผู้รับโชคชะตาเฉยๆ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าฉันเบื่อจะเจอเรื่องแบบนี้แล้ว ขอให้รู้ไว้เลยว่านั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณกำลังถึงจุดเปลี่ยนของวงจร คุณไม่ได้ติดอยู่ คุณแค่ยืนอยู่ตรงประตูสอบ และประตูนี้จะเปิดออกทันทีที่คุณตอบบทเรียนเดิมด้วยพลังของตัวตนใหม่ สี่ ความเงียบภายนอก แต่ความตื่นภายใน หลังจากที่คุณเจอเหตุการณ์ซ้ำๆ จนเริ่มเห็นแพทเทิร์นของจักรวาลแล้ว บททดสอบต่อไปไม่ได้มาในรูปแบบของความวุ่นวาย แต่มาในรูปแบบของความเงียบ อยู่ดีๆโลกภายนอกก็เหมือนกดปุ่มพอส โอกาสที่เคยเข้ามาเงียบหาย คนที่เคยอยู่รายล้อมค่อยๆถอยออก สิ่งเร้าที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีการเคลื่อนไหว กลายเป็นความว่างนิ่ง เหมือนจักรวาลดึงคุณเข้าไปในห้องแห่งความเงียบ ที่ไม่มีเสียงใดสะท้อนกลับมา หลายคนเข้าใจผิดว่านี่คือจุดตกต่ำ แต่จริงๆแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของ inner awakening หรือการตื่นรู้ภายใน เป็นช่วงที่พลังจักรวาลหยุดเสียงภายนอกทุกอย่าง เพื่อให้เสียงข้างในของคุณดังขึ้นเป็นครั้งแรก เอกฮาร์ท โทเลผู้เขียน The Power of Now อธิบายว่า เมื่อเสียงจากภายนอกค่อยๆเลือนหาย ตัวตนที่แท้จริงจะเริ่มกระซิบ ในจังหวะแบบนี้ คุณอาจรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในเชิงพลังงานทุกอย่างกำลัง recalibrating อย่างเงียบเชียบ ระบบความคิดเก่าเริ่มสลาย โครงสร้างพลังงานภายในเริ่มจัดระเบียบใหม่ คุณอาจเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตในระดับที่ลึกที่สุด เช่น ฉันเป็นใครจริงๆ สิ่งที่ฉันไล่ตามมาตลอด มันคือของฉันจริงไหม ฉันอยากเดินไปทางไหนต่อ คำถามเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณของความสับสน แต่มันคือเสียงแรกของการตื่น จักรวาลกำลังดูว่ามันไม่มีเสียงยืนยันจากภายนอก คุณจะยังเชื่อในเสียงภายในได้ไหม คุณจะยังเดินต่อแม้ไม่มีใครบอกทางได้ไหม นี่คือช่วงของ Sacred Silence หรือความเงียบศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในคำสอนของโยคะและเซน ถือว่าเป็นประตูภายในที่ผู้แสวงหาทุกคนต้องผ่าน เพราะไม่มีใครตื่นรู้ท่ามกลางเสียงดังของโลกภายนอก ทุกการตื่นเริ่มจากความนิ่ง บางคนทนไม่ได้กับช่วงนี้ พวกเขารีบหาอะไรมาเติม รีบทำ รีบขยับ รีบไขว่คว้า เพราะคิดว่าความนิ่งคือการหยุด แต่จริงๆแล้วความนิ่งนี้คือช่วงที่คุณกำลังถูกปรับคลื่น เพื่อให้ตรงกับเส้นทางใหม่ที่กำลังจะมาถึง ในทางพลังงานเรียกจังหวะนี้ว่า The Void หรือช่องว่างแห่งการกำเนิดใหม่ เป็นเหมือนจุดก่อน Big Bang เงียบ ว่างเปล่า แต่มหาศาลไปด้วยพลังที่กำลังจะระเบิดออกมา ดังนั้นถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณดูเงียบ อย่าเพิ่งรีบหนีจากมัน เพราะนี่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่นี่คือสนามแห่งการสร้างใหม่ อยู่กับความเงียบนี้ให้ได้ ฟังเสียงภายในโดยไม่รีบเร่ง เพราะนี่คือจุดที่จักรวาลจะกระซิบคำตอบที่ไม่มีใครบอกคุณได้ และเมื่อคุณผ่านช่วง inner awakening นี้ไป สิ่งที่คุณได้ไม่ใช่แค่คำตอบ แต่มันคือความเชื่อมโยงกับจักรวาลโดยตรง คุณจะไม่เดินแบบเดิมอีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้เดินด้วยตา แต่เดินด้วยจิตที่ตื่นแล้ว ห้า โอกาสใหญ่ปรากฏแต่พรางตัว หลังจากคุณผ่านความสั่นคลอน การสูญเสียที่ศักดิ์สิทธิ์ การวนซ้ำของบทเรียน และความเงียบภายใน จักรวาลจะไม่ปล่อยให้คุณรอเปล่า แต่จักรวาลจะมอบโอกาสให้คุณเสมอ แต่ไม่ใช่ในรูปแบบที่คุณคาดคิด จักรวาลไม่ชอบส่งของขวัญพร้อมป้ายบอกว่านี่แหละของคุณ จักรวาลชอบซ่อนของขวัญไว้ในรูปแบบที่ดูธรรมดา หรือบางครั้งดูเหมือนเป็นปัญหา นี่คือ The Disguise of Opportunity หรือศิลปะแห่งการพรางตัวของโอกาส ดรโจ ดิสเพนซา นักเขียนและนักวิทยาศาสตร์ด้านจิตและควอนตัมอธิบายว่า จักรวาลจะทดสอบความพร้อมของคุณ ด้วยการส่งโอกาสที่ดูเหมือนความท้าทายเข้ามา ลองนึกภาพ คุณขอให้จักรวาลส่งชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้ววันหนึ่งคุณได้รับข้อเสนอให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คุณรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกลัว คุณลังเล เพราะมันไม่ใช่ภาพในฝันที่คุณวาดไว้ คุณเริ่มสงสัยว่านี่ใช่สัญญาณไหม หรือแค่เรื่องบังเอิญ นั่นแหละคือบททดสอบสุดท้ายของจักรวาล เพราะ manifestation ตัวจริงไม่ได้มาพร้อมแสงสีทองหรือเสียงสวรรค์ แต่มาในรูปแบบของทางเลือกเล็กๆ สถานการณ์ที่ท้าทายความกลัวเดิมของคุณ และโอกาสที่ต้องการความกล้ามากกว่าความมั่นใจล่วงหน้า จักรวาลกำลังถามคุณว่า คุณจะมองเห็นโอกาสได้ไหมในวันที่มันพรางตัว ในคำสอนของวิลเลียม วอลเกอร์ แอตคินสัน ผู้บุกเบิก law of attraction ยุคแรก เขาเรียกช่วงนี้ว่าจุดที่คุณต้องแสดงออกว่าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณขอจริงหรือไม่ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการก้าวออกไป โอกาสที่พรางตัวมักมีสามรูปแบบหลัก หนึ่ง ทางเลือกใหม่ที่ดูธรรมดา แต่ถ้าคุณเลือกมันจะพาคุณออกจากเส้นทางเดิม สอง สถานการณ์ที่ท้าทายความเชื่อเก่า บังคับให้คุณเติบโต สาม คนหรือโอกาสที่เข้ามาแบบไม่คาดฝัน ต้องใช้ความรู้สึกภายในแทนการตัดสินภายนอก ในช่วงนี้ สัญชาตญาณภายในจะสำคัญกว่าการคิดวิเคราะห์ เพราะตาและเหตุผลอาจบอกว่ามันยังไม่ใช่ แต่หัวใจที่เชื่อมกับจักรวาลจะกระซิบว่า ลองก้าวไปดูเถอะ หลายคนพลาดจุดนี้ เพราะรอให้ทุกอย่างชัดเจนก่อนถึงจะขยับ แต่จักรวาลไม่ได้ทำงานแบบนั้น จักรวาลต้องการให้คุณแสดงความเชื่อก่อน แล้วจักรวาลจึงจะเปิดประตูให้ นี่คือกฎแห่งพลังงานที่ Manifestation Master พูดถึงเสมอ โอกาสที่พรางตัวจึงเป็นเหมือนประตูไร้ป้าย ดูเหมือนบานประตูธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อคุณเปิดเข้าไป คุณจะพบว่ามันคือประตูบานสำคัญที่สุดของชีวิต ถ้าตอนนี้มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแบบไม่คาดคิด อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าใช่หรือไม่ใช่ด้วยสายตา ลองฟังเสียงภายใน ลองดูว่ามันสั่นคล้องกับพลังใหม่ของคุณหรือเปล่า เพราะบางทีของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจซ่อนอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว แค่คุณยังไม่กล้ามองด้วยหัวใจเท่านั้นเอง ถ้าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ชีวิตดูเหมือนจะสั่นคลอน คนสำคัญเริ่มหายไป ปัญหาซ้ำๆวนเวียน โลกภายนอกดูเงียบ หรือโอกาสที่ดูไม่ชัด จงรู้ไว้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่นี่คือสนามทดสอบของจักรวาล ที่วัดว่าคุณจะยืนหยัดอยู่บนพลังของตัวเองได้หรือเปล่า ไม่ใช่เพราะคุณรู้คำตอบ แต่เพราะคุณเชื่อในพลังของจักรวาล และในหัวใจของตัวเอง บททดสอบของจักรวาลไม่ใช่เพื่อทำร้ายคุณ แต่มันคือการปลุกตัวตนใหม่ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เมื่อสิ่งที่มั่นคงสั่นคลอน คือเวลาที่คุณจะสร้างฐานใหม่ที่แท้จริง เมื่อคนบางคนหายไป คือเวลาที่คุณจะกลับมาอยู่กับตัวเอง เมื่อปัญหาซ้ำๆกลับมา คือเวลาที่คุณจะเลือกเส้นทางใหม่ เมื่อโลกภายนอกเงียบ คือเวลาที่คุณจะได้ยินเสียงของจักรวาล และเมื่อโอกาสที่พรางตัวมาถึง คือเวลาที่คุณจะก้าวเข้าสู่บทต่อไปของชีวิต ถ้าคุณกำลังเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ อย่ากลัวและอย่ารีบหนี เพราะคุณไม่ได้อยู่ในจุดจบ คุณอยู่ในจุดเปลี่ยน เชื่อในพลังของจักรวาล เชื่อในเสียงภายใน แล้วคุณจะพบว่าทุกบททดสอบไม่ได้มาเพื่อล้มคุณ แต่มาเพื่อยกระดับคุณให้พร้อมรับของขวัญที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม